เอาละครับ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ในบทแห่งประวัติศาสตร์และหมอกทมิฬ ตอน League of Legends ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันต้องขอชี้แจงก่อนว่าทำไมถึงต้องทำเสียงประมาณนี้นะ คือเวลานี้ครับก็คือการอัดเสียงตอนตีหนึ่งนะครับ ไม่สามารถพูดเสียงที่ดังกว่านี้ได้ คือเสียงอาจจะดูหดหู่นะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่นะครับ พยายามจะทำให้เสียงมันเบาที่สุด น่าจะเข้าใจกันนะ โอเค ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงอัปเดตต่างๆของ League of Legends ซึ่งจะเน้นหนักไปที่เนื้อเรื่องที่มันสำคัญสำคัญนะครับ แต่จะขอ spoil ไว้ก่อนว่าเนื้อหาที่เราจะพูดกันในวันนี้ครับ มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการ rework ของแชมเปี้ยนห้าคน ธีม skin อีกสาม skin แล้วก็การ rework ของ ด็อกเตอร์ Mundo โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลย ในส่วนของแชมเปี้ยนห้าตัวที่จะได้รับการ rework นะครับ จะมีรายชื่อดังนี้ คนแรกครับก็จะเป็นตัวของสกาเนอร์แมงป่องน้อยของเรา คือต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตัวของสกาเนอร์ในเกมตอนนี้ก็ยังเป็นแชมเปี้ยนที่เป็น jungle ที่เล่นยากอยู่นะครับ เนื่องจากพี่แกเนี่ยไม่มี skill mobility เลย ถึง ulti ของพี่แกเนี่ยจะค่อนข้างน่ากลัวนะไอตัวของอาร์สติงเกอร์ที่มันเป็นเหล็กในทีมอีกฝ่าย แล้วก็ทำให้ฝ่ายกลายเป็นคริสตัลแล้วก็ลากมาพร้อมกับตัวเขา แต่พอใช้มันจริงๆครับ เขาค่อนข้างจะเป็นตัวดักจับมากกว่าตัวที่จะมีประโยชน์ใน teamfight ทำให้เวลาที่เราเล่นเขาครับ เรานั้นจำเป็นที่จะต้องหาจังหวะให้ดีๆ แล้วค่อยเข้าไปหาอีกฝ่าย และปัญหาที่เขาเนี่ยไม่มี mobility ทำให้เขาเนี่ยโดน stun ได้ง่าย และพอมันโดน stun เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ คือมันแตกต่างจากฮิคาริมนะ อย่างฮิคาริมเนี่ยมันจะมี skill เคลื่อนที่ไง แล้วก็ ultimate เนี่ยก็เป็นการพุ่งอย่างรวดเร็ว ที่ไม่สามารถถูกหยุดยั้งได้ มันมันจะไม่ใช่กับสกาเนอร์ ถ้าเกิดสกาเนอร์โดน ซี ซี hard ซี ซี เนี่ย ตัวของพี่เกนั้นจะแทบทำอะไรไม่ได้เลย ตัวของ Riot ครับก็เลยจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของเขาใหม่ แล้วก็ยังคงเสน่ห์ที่ ultimate ของเขา แต่ว่าจะเปลี่ยน skill อื่น คือเนี่ยถือเป็นตัวเลือกน่าสนใจสำหรับผมนะ เพียงแต่ว่าตัวผมเองเนี่ยก็มี target ในใจผมอยู่แล้ว คนเอ่อไม่สิ ตัวต่อมานะครับก็คือ Nocturne Nocturne นะครับเป็นอีกหนึ่งใน demon ของเกม League of Legends ที่มาจากมิติอื่น แล้วก็ชอบกลืนกินความรู้สึกด้านลบของมนุษย์ เขาครับถือว่าเป็นฝันร้ายของ Runeterra แต่ว่าธีมหลักในเกมของเขาเนี่ยมันดูจะไม่ตรงสักเท่าไหร่ คือเนื่องจากที่ว่าตอนนี้ครับเรามี Fiddlesticks ที่ถ้าเกิดเทียบกันจริงๆนะ เอาแค่ในเกมก่อน ถ้าเกิดเอาแค่ในเกมเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า Fiddlesticks นะครับตอนที่ใช้ ultimate ในระหว่างที่เราไม่เห็นเขาอะนะ เทียบกับ Nocturne เนี่ยมันค่อนข้างจะให้ความกลัวที่แตกต่างกัน อย่างถ้าเกิดถ้าเกิดผมถามใครที่เล่นเกมนี้หลายๆคนเนี่ย ระหว่างมี Fiddlesticks ulti มาใส่หน้าเรากับ Nocturne ปิดไฟใส่หน้าเราเนี่ย ผมว่าหลายๆคนน่าจะสะดุ้งกับ Fiddle มากกว่านะ เพราะว่าเสียงมันเนี่ยค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์แล้วก็เล่นกับความกลัวของเราได้ดี คือปัญหาของ Nocturne ไม่ใช่แค่ธีมนะครับ ปัญหาของพี่แกเนี่ย ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Mobility ที่มีแค่ Ultimate อย่างเดียว skill สามที่เป็น Fear เนี่ยก็ต้องใช้เวลา skill หนึ่งเนี่ยก็อ่ามันคือจริงๆอะธีมของ Nocturne มันถือว่าค่อนข้างโอเคนะ แต่ว่าเวลาที่เราเล่นพี่แกจริงๆนะครับ ถ้าเกิดพี่แกอยู่กลาง teamfight พี่แกนั้นจะไม่มี skill หนีอะไรเลย คือผมว่าตัวของ Riot เนี่ยอยากจะเปลี่ยนให้พี่แกเนี่ยเหมาะสมกับความเป็น demon ที่มีความลึกลับ แล้วก็มีความสามารถในการเอาชีวิตรอดกลาง teamfight ได้มากกว่านี้นะครับ แชมเปี้ยนคนต่อมาครับก็คือ Quinn and Wailor ตัวของ Quinn กับ Wailor นะครับจริงๆแล้วผมว่า mechanic ในเกมของนางแกกับ คู่หูของเธอเนี่ย ก็ยังถือเป็น mechanic ที่ยังเล่นได้นะครับ แต่ว่า Riot เนี่ยอาจจะมองว่าธีมการเป็น Ranger ในเดมาเซียของเธอเนี่ยอาจจะยังเบาบางไป Ranger ในเดมาเซียคืออะไร Ranger ครับเป็นอีกหนึ่งในหน่วยทหารของเดมาเซีย ที่คนในหน่วยครับจะเป็นหน่วยแบบคล้ายๆหน่วยสอดแนม แล้วก็หน่วยสืบอ่าสืบราชการลับอะประมาณนั้น โดยที่พวกเขาครับจะมีสัตว์คู่ใจเป็นแบบคู่หูร่วมเดินทางด้วย ตัวอย่างเช่นควินนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วก็ยังมีแบบเจเนเวเอิร์ฟฮาร์ดหรือว่า คนเหล่านี้ที่ผมขึ้นภาพให้เนี่ยคริสตัล Ranger นี่ก็เป็นเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ นี่คือหน่วยทหาร Ranger ของเดมาเซีย ซึ่งการที่ตัวของเธอครับมีความสัมพันธ์กับเวเลอร์ในเกมที่น้อยเนี่ยทำให้ Riot เนี่ยมองว่ามันเป็นธีมที่มันแบบมันเป็นลีกที่ไม่เข้ากับธีมของเธอนะครับ Riot จึงอยากจะทำให้ skill ของเธอครับมีการ combo คู่กับเวเลอร์เนี่ยมากขึ้นนั่นเอง แชมเปี้ยนคนต่อมาก็คือตัวของไชวาน่าครับ The Half Dragon ของเรา คือ Riot ครับได้ให้การว่าตัวของไชวาน่าเนี่ยอยู่ในแชมเปี้ยนประเภทเดียวกับอิเลเลียหรือว่าอาคาริก่อนที่จะถูก rework คือเป็นแชมเปี้ยนที่ไม่เข้ากับธีมนะครับตามเนื้อเรื่อง เขาครับจึงอยากให้ตัวของไชวาน่าเนี่ยมีความดุดันเฉกเช่นมังกร แล้วก็ตัวของเธอในร่างมังกรเนี่ยจะมีความน่าเกรงขามมากขึ้น คือถ้าเกิดใครจำได้นะครับว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ไชวาน่าได้รับ buff มาก็คือ ถ้าเกิดตัวของเธอเนี่ยสามารถสังหาร Elemental Dragon ใน map ได้เนี่ย ตัวเธอนั้นก็จะได้รับ buff ในนั้นด้วย คือ Riot น่าจะมองว่าแค่นี้มันยังไม่พอ เราต้องทำให้ skill ของเธอเนี่ยมันเปลี่ยนไปด้วย ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะครับ แต่อย่างที่บอกแหละ ผมมีในใจอยู่แล้ว ซึ่งแชมเปี้ยนที่ผมนั้นอยากให้ถูกปรับมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือคนต่อไปนี่แหละครับ อูเดีย The Spirit Walker คืออ่าไม่ต้องพูดอะไรมากนะ เพราะว่าผมเคยพูดเรื่องเกี่ยวกับอูเดียเนี่ยไว้ในคลิปอูเดียเก่งไหมตามเนื้อเรื่องแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ดูเนี่ยก็ดูได้ที่มุมขวาบนนี่เลยแหมแอบขายของด้วย ก็คือจริงๆแล้วครับตัวของอูเดียเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ผมพูดในคลิปแล้วนะว่า มันเป็นตัวละครที่เล่นยากมากๆ พี่เกมไม่มี skill mobility อะไรเลย skill gank ของพี่แกมีแค่ skill เดียวคือ skill สามที่ทำการลองฮู้แล้วก็วิ่งไปหาอีกฝ่าย อารมณ์เดียวกับสกาเนอร์เลยครับ แต่ว่าสกาเนอร์เนี่ยมันยังดีกว่าเพราะว่าอ่าอย่างน้อยอ่ะใน map map ในจุดใดจุดหนึ่งของ map เนี่ยพี่แกยังมี passive ที่เป็นอ่าแท่นคริสตัลไง พี่แกนั้นสามารถเคลื่อนที่เร็วขึ้น แล้วก็ไอการกด skill สามของพี่แกเนี่ยจะทำให้แกเนี่ยได้รับโล่ด้วย แต่กับอูเดียไม่ใช่ ถ้าเกิดอูเดียจะได้รับโล่เขาต้องเปลี่ยน stance เป็น total stance ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็น bear stance ซึ่งนั่นจะเสียเวลาในการ gank มากๆ แล้ว base ของความเร็วการเคลื่อนที่ของอูเดียครับมันค่อนข้างน้อยน้อยกว่าสกาเนอร์นะทำให้ตัวของอูเดียครับเป็นตัวละครที่ gank ยากมากๆ ถ้าเกิดไม่ใช้แฟตหรือว่าไม่ใช้ Powder Call นะครับ ตัวของอูเดียเนี่ยจะ gank ได้ยากมากๆ แล้วนี่อาจจะเป็นการลำเอียงนะ แต่ว่าผมนะครับเป็นคนที่ชอบตัวละครอูเดีย แล้วก็ศึกษาในเรื่องของพี่แก หลังจากอ่านในเรื่องของพี่แกเนี่ย ผมมีความรู้สึกตลอดเลยนะว่า เมื่อไหร่พี่จะได้รับการ rework สักทีเนี่ย ในที่สุดมันก็มาแล้วครับ ผมเลยกดโหวตไปโดยที่ไม่ต้องลังเลใจอะไรเลย แต่ทางนี้นะครับตัวละครทั้ง ห้า ตัวเนี้ยก็คือตัวละครที่เขามีแผนไว้แล้วว่าต้องมีการ rework แน่นอน คือไม่ใช่ว่าถ้าเกิดเรานั้นโหวตใครแล้วคนนั้นได้ปุ๊บ อีก สี่ คนเขาจะไม่ rework นะครับ แค่ว่าคนที่ได้รับโหวตเนี่ยจะเป็นตัวที่ถูก rework เป็นตัวแรกๆเฉยๆ แล้วที่เหลือเนี่ยก็จะตามมาที่หลัง คือความจริงตัวละครอย่างไชวาน่าน็อกเทิร์นหรืออูเดียเนี่ยก็เคยถูกร่วมเสนอโหวตในช่วงปีก่อนแล้ว แต่ว่าในปีก่อนครับ คนที่ชนะผลโหวตเนี่ยก็คือ Fiddlesticks แล้วก็ตัวของวอลลีแบร์ ในครั้งนี้นี่ก็เป็นตาของ ห้า คนนี้ครับ ก็ต้องรอดูว่า Riot เนี่ยจะปรับเปลี่ยนพวกเขาไปในทิศทางไหน โอเค จบเรื่องของแชมเปี้ยนครับ ต่อไปไปดู skin กันดีกว่าสำหรับ skin ของปีนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปในคลิปลอกโลก Runeterra นะ มันจะมีสอง skin ที่เป็นธีมหลักครับ ก็คือ Luna Beast แล้วก็ตัวของ Space Group แล้วก็อีก สามธีมที่เขาให้เรามาโหวตกันเองครับ ว่าจะเอาธีมไหนเป็นธีมหลักดี ซึ่งก็จะได้แก่ Monster Tamer ที่บอกตามตรงนะครับว่าธีมของมันเนี่ยคล้ายๆกับโปเกมอนไปสักหน่อยหนึ่ง คือจากคำให้การของ Riot นะครับ ก็คือ skin ธีมเนี้ยมันจะเป็นธีมที่เหล่าแชมเปี้ยนใน Runeterra เนี่ยจะนำสัตว์วิเศษของตัวเองเนี่ยมาท้าประลองกัน ดูอย่างในภาพเนี่ยผมก็คิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นจันน่านะ ที่เอา สัตว์วิเศษของเธอเนี่ยไปตบกับอีกฝ่าย แล้วก็ตัวของเอสเรียล คือถามว่ามันเป็นธีมน่าสนใจไหม ผมว่ามันก็น่าสนนะ แต่ว่า คือผมคิดว่ามันคล้ายๆกับ Star Guardian นะครับ ที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ผู้พิทักษ์สัตว์ประจำตัวอะไรประมาณนั้น แต่ธีมเรื่องการท้าประลองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ส่วนธีมต่อมาก็คือ Demonia สองจุดศูนย์ ครับ จากคำให้การของ Riot นั้น skin นี้ครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่แชมเปี้ยนเนี่ยได้มีความเกี่ยวพันกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์ เป็นแนวไซไฟที่มีการผสมผสานเกี่ยวกับวิวัฒนาการ แล้วก็การใช้การทดลองต่างๆเนี่ยกับสิ่งมีชีวิตอย่างตัวของแชมเปี้ยนคนนั้นๆนั่นเอง ดูอย่างในภาพก็น่าจะเป็นเลโอนาแล้วก็มาซาฮานะครับ คือขอสารภาพตามตรงว่าไม่แน่ใจว่าพวกเขาสองคนเนี่ยคือใครกันแน่ แต่ตัวผู้หญิงเนี่ยน่าจะเป็นเลโอนาแหละ แล้วก็ธีมสุดท้ายนะครับก็คือตัวของ Crime City Nightmare ซึ่งผมก็บอกไปแล้วแหละว่าผมสนใจมาตั้งแต่ตอนต้นนะครับ แล้วผมก็โหวต skin นี้ด้วย มันเป็น skin ที่อยู่ในโลกของธีมมาเฟียนะครับ คล้ายๆกับพวกมาเฟียมิสฟอร์จูน แต่ที่มันจะเปลี่ยนไปก็คือเกี่ยวกับมีเรื่องเกี่ยวกับความเหนือธรรมชาติ มันจะเป็นเรื่องราวของพวกผู้ที่ขวนขวายอำนาจเนี่ย ได้รับพลังจากสิ่งมีชีวิตหรือว่าสัตว์ประหลาดที่มี reference มาจากคาตูลู คือผมเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเรื่องราวของคาตูลูอยู่แล้วนะครับทำให้ผมเนี่ยค่อนข้างสนใจในธีม skin นี้ และประเด็นคือไอไอตัวละครโปรโมทของ skin เนี่ยครับ มันเป็นตัวละครที่ผมชอบมากด้วย นั่นคือตัวของ Twisted Fate แล้วก็อาคาริ พอเห็นภาพนี้แล้วมันก็อดใจไม่ไหวนะครับโหวตซะเลย ถึงหลายๆคนจะบอกว่ามันคล้ายกับอ่าคล้ายๆกับ skin ธีมของพวกมาเฟียในโลกลีกอยู่แล้ว แต่ว่าผมว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอยู่ดี เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความ ancient ไง ทีนี้ในส่วนสุดท้ายของเราครับคือการพูดถึงการ rework ของ ด็อกเตอร์ Mundo โดยในคลิปวิดีโอ สองพันยี่สิบ ของ Riot นะครับ ก็แค่มีการบอกว่าเขาแค่เปลี่ยนทรงผมให้กับ Mundo เฉยๆ เพราะว่าจาก feedback ของแฟนๆครับบอกว่าทรงผมเนี้ยมันดูฉลาดเกินไป <laughs> มันดูแบบคุณหนูเกินไป ก็เลยอยากให้ Mundo เนี่ยเปลี่ยนทรงผมเฉยๆแค่นั้น ทำให้ตอนนั้นครับเราก็ไม่มีข้อมูลอะไรจะมาบอกนะ แต่ในตอนนี้ครับเวลาตีหนึ่งครึ่งนะของวันที่ สิบสี่ เดือนมกราคมเนี่ย ตอนนี้ทาง Riot Dev นะครับก็ได้มีการเฉลยอ่าไม่ใช่ไม่ใช่เฉลยสิ ได้มีการเผยคอนเซปต์นะครับการ rework ของ ด็อกเตอร์ Mundo มาแล้ว และที่ผมจะสรุปสั้นๆนะครับก็คือเขาอยากให้ตัวของ Mundo ครับเป็น Simple Champion ก็คือ Champion ที่แบบเล่นง่ายๆ เช่นแบบพวกกาเลนพวกนั้นไม่ต้องมี mechanic เยอะยุ่งยากอะไรทำให้ตัวของ Mundo นะครับสามารถเล่นได้ให้มันเหมาะกับผู้เล่นใหม่ไง และเขาครับอยากจะให้ตัวของ Mundo ครับมีความเป็น super tank ก็คืออยากให้พี่แกครับเป็นแท้งจริงๆใน teamfight ที่มีความสามารถในการรับ damage แล้วก็ในการ regeneration ไปพร้อมๆกัน ซึ่งภาพที่เขาแนบมานะครับก็จะมีเกี่ยวกับพวกแบบ concept art ทรงผม Mundo ที่เปลี่ยนไป แล้วก็ท่าเดินต่างๆแอนิเมชันต่างๆ โดยที่ภาพเหล่านั้นครับก็จะมีดังนี้ ภาพแรกที่ผมเอามาให้ดูครับก็คือท่าเหมือนกับเป็นการคว้ามีดอิโต้ของเขา ซึ่งนี่อาจจะเป็นการบอกว่า skill หนึ่งของเขาเนี่ยยังคงมีอยู่คือการคว้ามีดอิโต้นั่นเอง ภาพต่อมาครับคือการที่มอนโดเนี่ยกล้ามหดอยู่ดีก็กลายเป็นกล้ามใหญ่ซะเหลือเกินนะครับ อันนี้อาจจะเป็น ultimate ใหม่ก็ได้ที่เวลาที่แบบเบ่งกล้ามปุ๊บเนี่ยกล้ามนี่คือใหญ่จริงๆครับทำให้เขาเนี่ยมีความแทงขึ้นมีความ regen มากขึ้นอะไรประมาณนั้น แต่นี่ก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่านี่คือ ultimate หรือเปล่า แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็คาดว่าจะเป็น ultimate นะ ส่วนไอ้สุดท้ายที่มีความฮือฮาที่สุดเลยครับคือไอ้ภาพนี้ อืม แปลกไหม ใช่ครับ นี่คือท่าโขกเสานั่นเอง คือน่ามีการบอกนะว่ามันจะเป็นการแบบ Tower Attack อะ มันเป็นการโจมตีใส่ป้อมนะ ไม่ใช่การใช้ skill ถ้าการโจมตีป้อมของมุนโดที่มีความพิเศษมากกว่าแชมเปี้ยนอื่น อย่างแชมป์อื่นเนี่ยคือการฟาดปกติใช่ไหมแต่ไอ้มุนโดเนี่ยคือการเกาะป้อมแล้วก็ฟาดฟาดฟาดไปเลย คือผมเห็นแค่นี้มันก็หายแล้วแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วครับตัวของมุนโดเนี่ยในเกมหลักนะ ลุงอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ลุง น้องแกเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่ simple จริงๆนั่นแหละครับ คือพี่แกเนี่ยแค่ฟาดมีดอิโต้ฟาดมีดอิโต้พอแพ้เลนปุ๊บก็คือแค่เกาะป้อมพอมี ulti ก็กดแล้วก็มาสู้กันต่อ คือมัน simple มากๆ การที่เขาจะเปลี่ยนให้แชมเปี้ยนที่มีความ simple ขนาดนี้เป็นรูปลักษณ์ใหม่แล้วก็มีความ simple ในแบบเดิม แต่ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกว่าเดิมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผมนะครับอยากเห็นมากเลย โดยการ rework ของดรมอนโดนะครับจะมาในช่วงต้นปีนี้แหละในไม่น่าจะเกินเดือนมีนานะครับเราก็น่าจะได้เห็นโฉมใหม่ของพี่แกแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ MasterNova ของเราเนี่ยมีระบบ Membership แล้วนะครับ ในนามของ Cosmic Realm สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราได้นะครับ ที่ช่องของพวกเราเลย และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today is good day ทูกลับไปนอนเถอะ <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับ อ่ะ ไปนอน